มะม่วงแดงจักรพรรดิ หรือมะม่วงยู่เหวิน มะม่วงชนิดนี้เกิดจากการผสมเกสรของมะม่วงชื่อดังสองสายพันธุ์ของประเทศไต้หวัน คือระหว่าง มะม่วงอ้ายเหวินกับมะม่วงจีนหวง เมื่อได้ลูกไม้ใหม่ออกมาก็นำมาปลูกจนต้นโตและติดผล มีลักษณะดีกว่ามะม่วงที่เป็นสายพันธุ์พ่อและแม่อย่างเห็นได้ชัดหลายจุด เช่น ผลมีขนาดใหญ่กว่า ติดผลดก สีสันของผลเป็นสีม่วงเข้ม ทำให้เวลาติดผลทั้งต้น ผลห้อยเป็นระย้าดูสวยงามมาก ส่วนรสชาติของผลขณะยังดิบ หรือห่ามจะมี รสหวานมันปนเปรี้ยวนิดๆ อร่อยเหมือนกินมะม่วงมันทั่วไปทุกอย่าง เมื่อผลสุกเนื้อในผลจะเป็นสีเหลืองเข้ม เนื้อไม่เละ ไม่มีเสี้ยน รสชาติหวานหอมชื่นใจ ซึ่งในประเทศไทยบ้านเรามีใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ ซึ่งในประเทศไทยบ้านเรามีผู้นำเข้ามาต่อสายพันธุ์ ปลูกและขยายพันธุ์มานานหลายปีแล้ว ซึ่งปรากฏว่าได้รับความนิยมจากผู้ปลูกอย่างกว้างขวางและครองใจผู้รับประทานเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน จนทำให้กิ่งตอนได้ขาดตลาดไประยะหนึ่ง มะม่วงยู่เหวินมีลักษณะเหมือนกับมะม่วงทั่วไป คือเป็นไม้ยืนต้นสูง 10-20 เมตร ใบเดี่ยวออกเรียงสลับ รูปรีแกมรูปขอบขนานปลายแหลม โคนมนแต่ใบมีขนาดใหญ่ และยาวดูเหมือนใบของมะม่วงใบเขียวใหญ่ ดอกออกเป็นช่อที่ปลายยอด แต่ละช่อประกอบด้วยดอกย่อยขนาดเล็กจำนวนมาก ดอกมีกลิ่นหอม ผลรูปกลมรียาวและอ้วนใหญ่ ผลโตเต็มที่น้ำหนักเฉลี่ยระหว่าง 1 กิโลกรัมต่อผล ผลเป็นสีม่วงเข้มตลอดทั้งผล ซึ่งเป็นสีที่แปลกตาและสวยงาม ที่สำคัญเนื้อเนียนไร้เสี้ยน กินแล้วไม่ติดฟัน สำหรับการขยายพันธุ์ทำได้โดยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่งและเสียบยอด มะม่วงไม่ต้องการน้ำมาก ให้ปลูกขวางตะวัน รดน้ำทุกวันในช่วงปีแรกเท่านั้น แต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ